สวัสดีค่ะ เจนเทน Channel ค่ะ เมื่อนี้นะคะสิมาเห็ดต้มยำ หมู ต้มยำหน้ากากหมูหน้ากากหมูนะคะ หน้าหม้อกระเดือดพุ่งๆแล้ว ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงใส่ลงไปนะคะ กินสีมาได้แต่เกลือยุ้มหนึ่ง เกลือยุ้มหนึ่ง เสร็จแล้วก็ ตามด้วยลงไปด้วยหมู หน้ากากหมูนะคะ แซ่บๆมื้อนี้ สุดยอดมื้อนี้สุดยอดมื้อนี้ นี่ หอมเลย เติมพริกแน่แค่เล็กน้อย เติมพริกเล็กน้อยอ้ายเล็กน้อยอีพริก เหลืออยู่3 เม็ดพอดีพอดี สิใส่หลายกว่านั้นก็บ่ได้ มีแค่นี้ ใส่พริกก็ได้ค่ะพี่น้อง กันเลี่ยน เล็กน้อย กันเลี่ยนกันเลี่ยน อ๋อกระเดือดอยู่นั่นละ แต่สิเปื่อยๆเนี่ย กินน้ำบ่มีเขียว เพิ่มรสชาติ เพิ่มรสชาติเข้าไป นี่อย่างนี้พี่น้อง ใส่สูตรต้มยำใส่หน่อยกระแซ่บใส่หลายกระแซ่บก็นี่ แกะยากเลย โอ้ เละหมดแล้ว หอมห่วยห่วย หอมห่วยห่วย มื้อนี้นะคะ อยู่หม่องเก่าหม่องเดิมหม่องเก่าแล้วค่ะ ร้านเสริมสวยปทุมรัฐคือเก่า เป็นผู้จัดการทั่วไปเนาะเป็นผู้จัดการใหญ่อะเฮ็ดเบิดทุกอย่าง เฮ็ดเบิดทุกอย่างตั้งแต่พุ่นอ่ะ อ๋อแห้งกดเอาไฟเลย ผ่อนไฟไฟกลาง มันถึงจะ อากาศร้อนอากาศเย็นเย็นเมื่อเช้านี้ มี9 องศา บักเลนใส่ลงไป เลนอยู่บ้านเอื่นบักเลนอันนี้ ต้นหอม ใส่สุดท้ายอันนี้ใส่สุดท้าย ชี ชีใบเลื่อย เอาไปยังไงลูก ว่าเอาวันนี้เกลืออยู่ที่เด้อเกลือ เกียร์ ต้องยกไปทั้งหมด ขาดมัน ผู้กินเพิ่นยังยานบ่ได้กินอยู่ ปูสาดปูสาดว่าซั่นโอ้ยคงกระต้มน้ำนึงว่าซั่น น้ำคงกระถือไปแล้วว่าให้เฮาปูสาดแล้วว่าซั่นดู เพิ่นว่า ฮะ เตรียมการไว้ ใส่ที่หลัง สุดยอดนะคะ เก็บไปก่อนใช้ไม่หมดเก็บไปก่อนไว้ใช้ครั้งต่อไป พี่น้องคะ หอมแดงนี่หอมแดง เบิ่งเนี่ยค่ะหอมแดง เอามาเป็นหัว แต่ตอนนี้มันออกต้นแล้ว มันออกต้นแล้วแต่ว่าเขาบ่เป็นอย่างเจ็ดเสียว ไปปลูก สักครู่นะ สุดยอด ซิม อร่อยมาก ใส่อีกก็ได้ อร่อยเปื่อย นี่นะคะ สิพาเบิ่งบรรยากาศ หม้อกำลังฟด หม้อกำลังฟด รอเปื่อย เฮ็ดผู้เดียวนะ สุดยอดค่ะ เสร็จหรือยัง เดี๋ยวๆฉันเห็นลูกชิ้นไม่ดีไหม ฉันจะเอาไปลอยน้ำต้มดีกว่า เอา มันก็กิน เอาลูกชิ้นใส่น้ำ นี่ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเบิดทุกอย่าง อันใดคือแซ่บอันใดใส่ลงไป ใส่ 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 ไปนะคะ สุดยอด ยอดเยี่ยม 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 เอาไปกินกันเด้อพี่น้อง แล้วแล้ว เพิ่นปูสาดถ่าแล้ว แต่ว่าก็ทำคลิปต่อไปไม่ได้ เพราะว่าตัดต่อยังไม่เป็น อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจิ้นเทิน Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ